วันนี้นะครับเราก็จะมาเสริมทีมด้วยแพ็คปฏิทินคริสต์มาสนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย มาครับ แพ็คแรก หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าครับ ขอตำนานไป ขอร้อยห้าเลย มา ออสเตรเลีย เอส ที ฮีโร่ โอ้โห ชาฮิวใช่ไหม เกลือ มาครับ แพ็คที่สองครับ เก้าหกถึงร้อยห้าครับ แบบเข้าเวอร์ชันนะครับ โอ้โห บาลงดอร์ครับ สวย เยอรมัน ซี บี โรม่า มัดฮัมเมลใช่ไหม โอ้โห ใช่ครับ แต่ก็พอได้ครับ ก็ใช้ได้ก็ ก็ไม่แย่มาก มาครับ อันนี้มาร์เค มา แพ็คที่สาม เออ ที่สามครับ มา ขอวอล์กบาลงดอร์ วอล์กมาเป็นไอคอนครับ เยอรมัน ซี เอ็ม ไอคอน มาเตอุสครับ มาเตอุส เก้าเจ็ด ก็ไม่แย่ครับ เออ อันนี้เป็นเพชรใช่ไหม ห้าร้อยเพชร ใช่ไหม ใช่ครับ โอเค มาครับ แพ็ค เก้าเก้าถึงร้อยห้าครับ แพ็คบาลงดอร์ ขอร้อยห้าครับ มาครับ วอล์กมาครับ สเปน ซี ดี เอ็ม เฮ้ย แมนซิตี้ครับ โรดี้ โรดี้ครับ โรดี้ร้อยห้า โอ้โห แจ็คพอตแตกครับ โรดี้ร้อยห้ามาไงเนี่ย โอ้โหครับ ใช้ได้เลย โอ้โห ร้อยห้าครับ ตัวใช้งานเลย บอกเลยครับ โคตรดี มาครับ รับมาร์เคมา ออกมาตีบวกครับ มาครับ แพ็คต่อไป เก้าหกถึงร้อยห้าครับ มา ขอร้อยห้า มาครับ วอล์กมาเป็นวอล์กเขียว โอ้โห คอนตาติก้าใช่ไหม เอส ที โอ้โห เกลือละ เก้าแปด โอ้โห มาครับ อันนี้เป็นห้าร้อยเพชร รับไปเลย มา มาครับ ต่อไปมาร์เค อันนี้ก็เอาไว้ตีบวกครับ ก็ใช้ได้เลย มาครับ ต่อไป เก้าหกถึงร้อยห้าครับ ขอร้อยสี่ร้อยห้าก็ได้ครับ เอาแบบบุฟฟอนอะไรเงี้ย มาครับ Hall of Legends เนเธอร์แลนด์ ซี บี ไอคอน โคแมนเหรอ โคแมน จริงด้วยครับ มา ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ มาครับต่อไปเพชร ห้าร้อย เพชรครับ เอาไว้สุ่มแพ็ค สามพัน มาครับต่อไปแพ็ค เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสาม เป็นแค่กิจกรรมวันฮาโลวีน มาครับ เกาหลีใต้ เอส ที สเปอร์ โอ้โห ซอนฮึงมินครับ ร้อยสอง ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้ตัวนี้ ตีบวกใช้ดีเลย มาครับ มัดเค รับไปเลยครับ จุกจุกมัดเค แปดตัวไหม เออ น่าจะแปดตัวครับ ที่มันแจก มาต่อไป มาครับ อุรุกวัย ซี ดี เอ็ม แมนยู ตัวอะไรอะ เก้าเก้า โอ้โห ก็ไม่แย่ครับ เรท เก้าเก้า มาก็ถือว่าใช้ได้เลย มาครับ ต่อไปเพชร ห้าร้อย เพชร แล้วก็ต่อไปครับ มัดเคอีก จุกๆเลยครับ แปดตัว เน้นๆ เก็บไว้ตีบวกนี่ รวยเลย เดี๋ยวกดผิดกดผิด โทษทีครับ มา เก้าหกถึงร้อยห้า น่าจะแพ็คที่ สี่ห้าหก ประมาณนี้ มาครับ บัลลงดอร์มา ฮังการีใช่ไหม เอส ที ไอคอนครับ ปุตคัส ปุตคัสร้อยห้าเหรอ ปุตคัสร้อยห้า อ้าว เก้าแปด โอ้โห มีร่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โหครับ โดน อี เอ เหลี่ยม โห โคตรกากเลย มาครับ ต่อไปเป็นเพชรครับ ห้าร้อย เพชร รับไปครับ เอาไว้สุ่มครับ สุ่มแพ็ค สามพัน สี่พัน อะไรเงี้ย มาครับ ต่อไป เก้าเก้าถึงร้อยห้าครับ แค่กิจกรรม กิจกรรมล่าสุดครับ Winter Wonder มั้ง มาครับ นอร์เวย์ เอส ที และทีมอะไรไม่รู้ครับ ตัวอะไรอะ เก้าเก้า โอ้โห คิง โอ้โห กากมากครับ มาครับ เดี๋ยวไปลุ้นแพ็คอื่น อ้าว หมดแล้ว โอ้โห ก็คลิปนี้ก็น่าจะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยครับ